นโยบายการจัดการคุณภาพอากาศเครือเจริญโภคภัณฑ์ อากาศเป็นปัจจัยพื้นฐานที่มนุษย์ สัตว์ และพืชใช้ในการดำรงชีวิต คุณภาพของอากาศในปัจจุบันได้รับผลกระทบจากการดำเนินธุรกิจ ทั้งที่เกิดจากกระบวนการผลิต การจัดจำหน่าย การขนส่ง และการบริการ ทำให้เกิดควัน ฝุ่นละออง จนกลายเป็นมลพิษทางอากาศที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและคุณภาพชีวิต รวมถึงส่งผลกระทบต่อชุมชน สังคม และสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังมีความเชื่อมโยงกับปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ เครือเจริญโภคภัณฑ์ดำเนินธุรกิจที่มีโอกาสส่งผลกระทบต่อคุณภาพของอากาศ จึงมุ่งมั่นบริหารจัดการคุณภาพอากาศให้อยู่ในระดับที่เป็นไปตามกฎหมาย ข้อบังคับ และมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับมลพิษทางอากาศ และสร้างสภาพแวดล้อมที่ดี สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ดังกล่าวนี้ จึงได้กำหนดแนวทางปฏิบัติดังนี้ 1. วิเคราะห์ ประเมินความเสี่ยงด้านมลพิษทางอากาศ และตรวจติดตามคุณภาพอากาศ โดยให้เป็นไปตามกฎหมายของแต่ละประเทศกำหนด เพื่อนำไปกำหนดและจัดทำมาตรการป้องกันมลพิษด้านอากาศ 2. พัฒนากระบวนการผลิตและนำเทคโนโลยีมาใช้ในการลดมลพิษทางอากาศ โดยพยายามมุ่งเน้นการใช้เชื้อเพลิงสะอาด ลดการใช้ Fossil Fuel Base 3. หลีกเลี่ยงการใช้สารระเหยที่เป็นพิษ สารเคมีที่อาจก่อให้เกิดสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่าย และบำบัดให้อยู่ในระดับมาตรฐานตามที่หน่วยงานกำกับกำหนดก่อนปล่อยสู่บรรยากาศ ทั้งนี้ขึ้นกับลักษณะและความเสี่ยงต่อการใช้สารเคมีของแต่ละธุรกิจ 4. ปรับปรุงประสิทธิภาพการเผาไหม้ รวมถึงตรวจสอบและบำรุงรักษาวัสดุอุปกรณ์ ยานพาหนะ และเครื่องจักรทั้งหมดให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ 5. ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการติดตาม ตรวจสอบและควบคุมคุณภาพอากาศให้อยู่ในระดับมาตรฐาน 6. สนับสนุนและร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐ องค์กรไม่แสวงหาผลกำไร สถาบันการศึกษา ชุมชน และผู้มีส่วนได้เสียอื่น ๆ เพื่อร่วมกันจัดการ ควบคุมและแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ 7. สื่อสารและสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการจัดการคุณภาพอากาศให้แก่พนักงาน คู่ค้า พันธมิตรธุรกิจ ผู้บริโภค และผู้มีส่วนได้เสียอย่างต่อเนื่อง 8. เปิดเผยข้อมูลและผลการดำเนินงานควบคุมคุณภาพอากาศผ่านรายงานความยั่งยืน หรือรายงานการเปิดเผยข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องให้แก่ผู้มีส่วนได้เสียทราบเป็นประจำทุกปี